สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าหน้าที่จากทมิตาคลินิก จะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวหลังจากการฉีดฟิลเลอร์ไปนะคะ ข้อแรกนะคะ ควรทานยาตามที่คุณหมอให้จนครบจนหมดยานะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะบวม และก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อค่ะ ข้อสองค่ะ งดกดนวดแกะเกาบริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์ไปค่ะ ข้อสามค่ะ สองถึงสาม วันแรกควรนอนศีรษะสูงค่ะ ไม่นอนตะแคงค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงการกดทับบริเวณที่ฉีดฟิลเลอร์ไป ข้อสี่ค่ะ ควรหลีกเลี่ยงความร้อนทุกชนิด รวมถึงกิจกรรมที่ทำให้หน้าแดง เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ข้อห้าค่ะ งดทำเลเซอร์ ซาวน่าที่ร้อนลึกถึงระดับชั้นผิวค่ะ และงดออกกำลังกายหนักๆเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนค่ะ ข้อหกค่ะ งดดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างน้อยเป็นเวลา สิบสี่ วันค่ะ หรือตามคำที่แพทย์สั่งค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ด ลูกค้าควรดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ อย่างน้อย สองถึงสาม ลิตร เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของฟิลเลอร์ และจะทำให้การใช้งานของฟิลเลอร์อยู่ได้นานมากขึ้นค่ะ